ไม่ก้มดูเท้านะครับ ไม่ก้มดูเท้านะโอเคเอาใหม่นะครับจับคู่
นะคะ
จับคู่นะครับ
จะได้ไม่ชนเพื่อน
ยังไม่ครบสองเดือนแล้วดิ
เกิน
ผมเก่งกามาก
เกิน ก้าวยาวก็ไม่ยาวใช่ไหม
ยังยังสถิติยังยังต่อเนื่องมาก
แต่พี่บอยต้องมาพวกไก่
ขายโอ้ไม่ได้ได้กับพี่เท่าไหร่หรอก
ถ้าพี่บอยดูไทยพี่บอย
หลังยาวหลังไม่
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทำไม
ไม่หยุดเลยห้าหกหกไม่หยุดเลย
สอง
สามสี่
ห้า
หกเจ็ดแปด
อ่า
หนึ่งสอง
ทีนี้เดี๋ยวอยู่คนละมุม อยู่คนละมุมครับ
ปั๊ม ยังก็อยู่แบบนี้เนี่ย
อยู่คนละมุมนะ
ตะลุยตะลุย
ไว้ ไว้
นะฮะ
มันเป็นมันเหงื่อมันจากเสื้อใน
คู่ คู่ด้านนี้ใช่ไหมฮะเราอยู่ฝ่าด้านนี้
แฮมไมเอล
อยู่ในป่า
เป็นหลัก เพราะนั้นเราต้องเต้นด้านนี้นะครับ
นี่
เฮด
อีกคู่โน้นเราก็เต้นไปโน้นเลย
อืม
นะครับคู่นี้ก็เต้นนะครับ
พลัง
อ่าจับคู่นะ
จริงอ่ะ
เตรียม เอ่อ basic ก่อนนะครับ basic รอบหนึ่งก่อน เตรียมป้ายเก้าสองสามสี่ละหนึ่งสองสามสี่ละหยุดหยุดก่อนนะครับหยุดก่อน หยุดนะผู้ชายยืนเต็มเท้าขวาเลยผู้หญิงยืนเต็มเท้าซ้ายถ่ายน้ำหนักไปให้หมดเลยทีนี้ เราจะออก hand to hand ผู้ชายมือซ้ายเนี่ย นะครับ lead ให้ผู้หญิงไขว้หลังเราไขว้มา สองไขว้ไปผู้ชายไขว้ด้วยครับอ่าผู้หญิงถ่ายน้ำหนักไปด้วยนะมือจับคู่ก่อนอ่าสองก่อน นะ โอเคไขว้ไปปึ๊บสองจับคู่ยังจับอยู่ครับอ่า ยังจับอยู่มือยังจับคู่อยู่ครับ
เอามือจะพูด
ใช่ สองสามถ่ายน้ำหนักกลับคืนอ่าสี่และหนึ่ง นะครับพอด้านนี้ปุ๊บอ่าเปลี่ยนมาจับเลยคลิกไขว้สอง นะครับโอเคสามไปเรื่อยๆไป สี่ละหนึ่งไขว้หลังสองสามสี่ละหนึ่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 งจบ
กล้องอยู่ไหม
quarter หนึ่งอ่า สี่ละหนึ่งสองสาม quarter ด้านนี้ครับ อ่าด้านนี้ อ่าตอนจบดูนิดนึงตอนจบ แล้วออกไขว้หลัง hand to hand ด้านนี้ใช่ไหมครับพอจะจบสองสามสี่และหนึ่งหันหน้าหาคู่ก่อนแล้ว quarter เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเราจบนิวยอร์กใช่ไหมครับนิวยอร์กเหมือนกันแล้วออกสองสามสี่และหนึ่งจบด้านนี้ใช่ไหมครับ hand to hand เหมือนกันสองสามสี่และหนึ่งสองหมุนเหมือนเดิม นะครับโอเค เรา
อาจจะเป็นแบบว่า
ก็เปิดเพลงไปด้านหรือด้านนี้ตลอด
เก้าเก้า เก้าคิดเก้า อ่าหนึ่งสองสามสี่โอเค
คนอะไรไม่รู้เต้นกับลิง
ไม่ฟังเมื่อกี้ไม่ฟัง
คนอะไรไม่รู้เต้นกับลิง ไอ้เต้นกับไม้เซลฟี่
เรียนนะครับจับคู่ พร้อม
เฮ้ยเขาต้องหันหน้าเข้ามือ เขาต้องหันหน้า
เชิดไว้นะครับเดี๋ยวก้มมือเท้านะ
โอ้ที่สุด
Slow quick quick slow quick quick slow ว่า Slow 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 ไป
ผมรู้ว่าเพลงมันตลก ไม่ได้แค่นิดเดียวเอง
เตรียม Slow slow quick slow quick slow quick quick slow quick quick slow อ่า quick quick slow and slow slow quick quick slow quick quick slow and slow ไปไหน เอาครับ
ไม่ผ่านแล้วไปนอกเลย
แตกแตกตุม โอเคอ่าดีครับ ผู้หญิงลักษณะการใช้หน้านะครับครูเป็ดโอเคถูกต้องเลยเยี่ยม ใช่ก็คือจะเป็นลักษณะเลยลอยหน้าลอยตาชิดยิ้มจบ อ่าเข้าคู่ครับเข้าคู่ครับเข้าคู่ตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ต้นเลย เข้าคู่เลยครับเข้าคู่เลยครับ อ่า เข้าคู่ครับเข้าคู่เตรียม อ่าเตรียมครับเตรียม เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแยกหนึ่งสองสามสี่ห้าชิดออกหก โอเค อ่าถูกต้องทีนี้ step ต่อไปครับ step ต่อไปนะครับ step ต่อไปนะครับตอนจบนะครับตอนจบนะครับพอหลังจากที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าหนึ่งสองและสามเก้าจบแยกชิดนะครับ chassé to right เก้าชิดเก้า ยากไหมเอ่ย นึกว่าชิดเลย โอเคถ้างั้นชิดเลยนะครับจะได้ง่ายขึ้นจะได้ไม่มีจำง่าย หนึ่งสองชิดโอเค นะครับเก้าแยกชิดนะครับอ่าพร้อมอ่าเมื่อกี้นะครับเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเก้าหนึ่งสองสามแค่นี้พอนะครับ จะได้ง่ายขึ้น สี่ห้าหกแยกหนึ่งสองสามสี่ ห้าชิดหกออก